ทำขนมไม่เป็นแต่ว่าอยากจะทำขนมกินเองนะคะมาลองเมนูนี้ค่ะฮันนี่บัตเตอร์บิสกิตรับลองว่าทำได้แน่นอนค่ะเริ่มกันเลยค่ะผสมนมกับน้ำส้มสายชูคนแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะทำขนมจะขาดแป้งสาลีไม่ได้นะคะวันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ของมัมเมทค่ะเขาเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะเป็นถุงซิบล็อกใช้งานสะดวกมากอัตราส่วนก็ตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะแป้งมัมเมทเนี่ยเป็นแป้งสาลีเกรดพรีเมียมค่ะวัตถุดิบน้ำเขาจะต่งางประเทศทั้งหมดเลยขนมหรือเบเกอรี่ที่ทำออกมานะคะได้เนื้อสัมผัสแบบพรีเมียมจริงจริงเราจะผสม เราจะใส่เนยเย็นหั่นเต๋าลงไปปั่นค่ะเราจะปั่นให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันดีค่ะอาจจะใช้ไม้พายช่วยด้วยก็ได้นะคะพอเนยไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเติมนมกับน้ำส้มสายชูที่เราผสมไว้ค่ะปั่นต่ออีกนิดนึงค่ะให้พอแค่แป้งกับนมเนี่ยเข้ากันดีนะคะเนื้อสัมผัสที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะใช้สกู๊ปไอติมเนี่ยไปตักใส่ถาดอบกันค่ะสูตรนี้เป็นสูตรของเชฟพลนะคะแต่ว่าจิ๊กมาเพิ่มความหวานเพิ่มอีกนิดนึงใช้เนยละลายนะคะมาทาบนบิส กับน้ำผึ้งค่ะคนให้เข้ากันเลยมิสปิดของเราอบครบ12นาทีแล้วเนี่ยก็เอาออกมาทานในกับน,น้ำผึ้งที่เราผสม,มไว้แล้วเอาเข้าไปอบต่ออีกหนึ่งนาทีค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหอมมากๆเชื่อแม่เลย,ยังเล่าว่ามันทําง่ายจริงๆใครทําขนมไม่เเ็นนะคะรับรองว่าทําได้แน่นอนค่ะวัตถุดิบก็น้อยด้วยหอมเนยน้าผึ้งมากๆอย่าลืมไปลองทํากันนะเ <c oughs> ่ืนแป้งมามเมนะคะหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาเลยหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไลน์แอดมาเมเก้าเก้าค่ะ